สวัสดี เช้าวันอาสาฬหบูชานะครับก็เป็นวันที่ชุ่มฉ่ำ ของกรุงเทพนะครับ เมื่อกี้ถามกับรอพอบอกว่าฝนตกทั้งคืนแต่ว่าก็ดูไม่ได้ตกหนักมากนะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันอาสาฬหบูชาก็เป็นวันหยุดพักผ่อนกันนะ อันนี้อยู่บนสะพานพระรามแปด มีคนวิ่งมาแล้วหนึ่งคนสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับแข็งแรงนะโอ้อากาศดีครับ สวยนะวันนี้เย็นโอ้อากาศเย็นสบาย ลมเย็นเลยครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมีเช้ามีทำบุญที่วัดมหาธาตุครับ ก็เลยมาวิ่งแถวนี้นะก็คงวิ่งสองสะพาน นะครับเดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงบ้างนะอากาศดีครับทุกคนก็เมื่อวานก็สนุกสนานนะครับเมื่อวานช่วงเย็นถ้าเราได้ดูไลฟ์ก็จะเป็นที่ไทย พี บี เอส ปลูกต้นไม้นะฮะแล้วไทย พี บี เอส ก็กรุณาจัดดนตรีในสวนมาด้วยโอ้ก็เป็นครั้งแรกที่ <laughs> ร้องเพลงออกอากาศเออก็ขอโทษผู้ฟังด้วยนะมีหลายท่านบอกว่าให้ไปพูดดีกว่าร้องเพลงอ่ะเดี๋ยวจะลดการร้องจะไม่ร้องเพลงแล้วจะใช้พูดเอาดีกว่านะ เพราะไม่ใช่ทางเรานะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับพักผ่อนเยอะๆนะ แล้วก็หยุดหลายวันผมว่าก็ถือโอกาสอยู่ที่โล่งครับอย่าไปอยู่ที่แออัดมาก โควิดก็ยังไม่ได้ บรรเทาลงแต่ว่าโรคอาจจะไม่ได้รุนแรงนะครับแต่ว่ามันก็แพร่กระจายได้เร็ว ก็อย่าประมาทครับใส่หน้ากากกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็ไปฉีดวัคซีน booster กันเออผมไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาน่าจะยังเปิดอยู่นะสนามกีฬาเวทหนึ่งเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนี่นะครับก็อากาศเช้าก็จะมีคนวิ่งฮะสะพานพระรามแปดสวยงามนะครับ อ่าแล้วข้างล่างก็เป็นสวนพระรามแปดนะครับ อ่ามีพี่น้องวิ่งมาละหนึ่งคนสองคู่หนึ่งเมื่อกี้เจอชาวฝรั่งด้วย มาจากซิมาจากออสเตรเลียนะครับแล้วก็มาพักตรงสามเสนก็นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้วก็สถานการณ์ก็อาจจะดีขึ้นนะแต่เราก็ต้องช่วยกันดูแลเรื่องโควิดด้วยนะครับสร้างความมั่นใจให้เขา สวัสดีครับขออนุญาตไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดอยู่นะ
ทำไมท่านผู้ว่าแบบคนเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรวิ่งอยู่ครับสวัสดีพี่เป็นไงวิ่งบ่อยไหม
ทุกวันนะ
วิ่งมาเลยเหรอกี่กิโลฮะ
วันห้าหกโลตอนนี้
อ่าทักทายแฟนคลับทาง เอ่อชวนมามาวิ่งหน่อย
ใช่ไหม ปกติวิ่งไง
ออกกี่โมงเนี่ยวิ่งกี่โมงนี่ อ่าโอเค
อายุขึ้น
เจ็ดสิบแล้วเหรอ
เจ็ดสิบหก
เฮ้ยทำไมหน้าตึงกว่าผมอีกเนี่ย ผมหน้าเหี่ยวกว่าพี่อีกเนี่ย
ผมเจ็ดสิบหก
โอ้แข็งแรงครับพี่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ไปที่วัดน้อยนี่ฮะ
เออนู้นนะฝั่งไหน
ฮะ เนี่ยตรงหัวโค้งนี่ฮะ
แล้วก็วิ่งไปวิ่งกลับอ้าวทายหน่อยมา อ่านี่นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียที่เดินมาเดี๋ยวขอทักนักท่องเที่ยวเขาหน่อย
ออสเตรเลียครับ เขาเพิ่งมา
อ้าวเหรอ
ครับ
เดี๋ยวขอคุยกันหน่อย Hi, good morning. I'm doing live. Can you say hello to
ท่านผู้ว่าท่านผู้ว่า
my friend? <laughs>
ใช่ใช่ ใช่
So where are you from?
Australia.
Okay, how long have you been in Bangkok?
Seven days.
Seven days. All right. You like Bangkok? First time?
No, many times.
Oh, okay. Welcome back.
Thank you.
All right, have a good time.
Okay.
Bye bye. เย้มีนักท่องเที่ยวกลับมาแล้วฮะ โอเค ถ่ายด้วยกันไหมมาถ่าย
อ่าอ่าถ่ายได้ไง
ไม่เป็นไรพอดี เมื่อกี้เห็นเขาเดินผ่านไปก็ทักเขาแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ค่ะเขาเพิ่งกลับมาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ โอ้อากาศดีมากครับพวกเรา
ครับวันนี้อากาศดีฮะ
อากาศดีฮะ เมื่อคืนฝนตกเยอะบ้างพี่
ไม่ตกแต่ไม่หนักครับ
เอาไม่หนักนะน้ำไม่ท่วมนะอ่ะมาถ่ายกันหน่อยมา
ครับครับ ครับ ครับอ่ะ
อะไรนะ
พี่กำลังถ่ายเซลฟี่กับพี่ครับ ผมถ่ายให้ไหม
อ่ะ
อาค่ะ
มาเพราะว่าผมมือมือยาวกว่า
ว่าทำไมไม่ไลฟ์สดอันนี้
เออ
ดูรอดูอยู่
ผมไปดูสบายขึ้น
อ่า โอ้สวยนะ
อ่าครับสวยครับ
โอเค แข็งแรงครับ
ครับขอบคุณครับ
แข็งออกทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
น่าอิจฉาได้
ครับ
วันนั้นก็เจอกันนะวันนั้น
อยู่ริม อ๋อที่เดินกัน
เมื่อวันเมื่อวันนั้นก็
จะ
ก็เจอใช่ไหม
จะเจอผู้ว่าตอนผมเนี่ย
วันพฤหัสค่ะวันพฤหัสค่ะ
อ๋อครับ ยินดีครับ
ว่าว่าวันนั้นวันนี้ทำไมเอ็ดหมูไม่มาด้วย
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวสายๆมาครับให้เขาพักผ่อนบ้าง
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แอบไปดู
ครับ อ๋อ
แอบไปดูสวนเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปนู้นวิ่งไปเรื่อย
ไปวิ่งเก้าเหรอ
เป็นก้า <laughs> นี่อ๋อที่ธนาคารแห่งชาติอยู่นี่เนาะเฮ้ยธนาคารประเทศไทย โอเคศูนย์การเรียนรู้ครับ
อาคารแห่งชาติ
แล้วก็มีนั่นนะโอ้ยไม่อยากไปจากจุดนี้เลย
หนูรอดูอยู่
สวยมากในกรุงเทพสวยงามมากครับ
อากาศเย็นดีฮะวิ่งข้างบน
ครับ
บอกวิ่งข้างบนทุกวัน
แต่วันนี้
ดีครับ แข็งแรง
คือวิ่งเหนือลม
อ๋อวิ่งเหนืออันนี้ อันนี้วิ่งตามลม
เหนือลม ลมมาทางนี้
อ๋อ ดีฮะ
ถ้าหน้าหนาวแล้วลมมาทางกลับผมก็วิ่ง
อันนี้เหมือนหน้าหนาวนะบรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลย
นะ
ลมเย็นดีนะ
ก็พอฝนมันตก
เอออากาศเย็นมากเลย
ครับ
ดับตานึกว่าอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะเนี่ย เออเย็นสบายมากเลยทางขวาไปสวนพระรามเก้าไม่ไปวิ่งในสวนเหรอพี่
มันพื้นนี่เรียบ
เออที่นี่
ข้างบนดีกว่า
ที่นี่พื้นเรียบกว่าเทแอสฟัล
นะวิ่งข้างบนดีกว่า
ครับ ก็ครับผมสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ว่างก็ไปทำบุญกันนะครับ วันนี้วันอาสาฬหะนะครับ แล้วก็พักผ่อนกันครับ เมื่อกี้ขึ้นทางด่วนมาก็ทางด่วนฟรีเนาะสบายอย่างนี้ไม่เก็บตังค์ใครมีโอกาสก็ขึ้นกันแหมไม่อยากไปจุดนี้เลย แต่เราต้องไปเพราะเดี๋ยวเรามีทำบุญ เป็นของกทมเขามีทำบุญนะครับ เอ่อที่วัดมหาธาตุตรงสนามหลวงนะ ก็มาเอากำลังกายก่อนแล้วเดี๋ยวไปเอากำลังใจเอากำลังบุญ จะได้ลุยต่อนะครับ แล้วก็วันนี้ก็สบายๆครับ ก็คงไม่ได้มีอะไรมาก เมื่อวานก็ตอนเย็นก็มีสถานทูตจีนเอ่อคุยกันฮะก็นัดท่านท่านทูตกรุณาเลี้ยงข้าวทีมงานก็ได้คุยหลายเรื่องฮะความร่วมมือในอนาคตหลายๆอย่างก็ยังชวนให้ทางสถานทูตเอาหนังจีนมาฉายในหนังกลางแปลงให้ชวนเอาวงดนตรีมาเล่นท่านทูตก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปทำ ซับไตเติลก่อน อะไรเงี้ยก็ดีครับน่ารักครับบรรยากาศดีก็เป็นความสัมพันธภาพไทยจีนที่มีมายาวนานนะครับแล้วก็ผมว่าทั้งทางวัฒนธรรมทั้งด้านเศรษฐกิจต่างๆก็น่าจะมีความร่วมมือกันได้แล้วแล้วก็ได้ขอครูจีนไปฮะว่าตอนนี้อยากจะได้ครูจีนมาอยู่กับโรงเรียนกทมให้เยอะขึ้นเพราะว่าได้ครูเจ้าของภาษามาครับก็จะพูดได้สำเนียงจีนได้ถูกต้องมาเป็นครูให้ครูอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้คุยกันนะท่านทูตก็น่ารักแล้วก็ เอ่อคุยกันนานเลยถึงสามทุ่มกว่าสามทุ่มครึ่งครับก็น่าจะมีความร่วมมือหลายๆอย่างร่วมกันนะแล้วก็กทมก็เป็นเจ้าบ้านครับต้องดูแลผู้มาเยือน แต่ท่านทูตพูดตลอดเลยว่าท่านทูตไม่ใช่คนจีนเป็นคนไทยละที่อยู่ในเมืองไทยแต่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งน่ารักมากครับก็เป็นการคุยที่ดีฮะก็ผมว่าความร่วมมือสำคัญครับทั้งเอกชนอย่างเมื่อวานเราปลูกต้นไม้กับหลายเจ้าเลยนะ เราก็มีความร่วมมือทั้งภาคเอกชนชาวต่างชาตินักลงทุน เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวจีนกลับมาด้วยนะครับนั้นเราต้องเข้าใจแล้วก็ดูแล ทุกคนนะว่าเป็นหน้าที่ของเราที่เป็นกทมเป็นเจ้าบ้านนะ สวัสดีทุกคนนะครับโอ้ยขออนุญาตอยู่ตรงนี้อีกสักแป๊บนึงนะเพราะว่ารับลมเย็น พวกเราคงไม่ได้รู้สึกแต่ตอนนี้ลมตึงเต็มหน้าเลยฮะมาจาก เอ่อน่าจะมาจากทางฝั่งอ่าวนะครับนี่เรามองไปทาง เอ่อปลายน้ำนะฮะ ก็อากาศดีครับ สวัสดีครับพี่ขออนุญาตไลฟ์สดนะ มาวิ่งเดินทุกวันไหมเนี่ย
ก็เดินทุกวันเหรอ
อยู่แถวนี้เหรอครับบ้าน
ไหน ครับอยู่วัดอินน่ะ
อ๋อดีนี่นะอ๋อหลวงพ่อโตใช่ไหม
ครับ ครับผม
เออดีไหมครับ
ใกล้ๆหลวงพ่อโตแหละ
อ๋อแข็งแรงอายุเท่าไหร่เนี่ย
ใกล้ๆบ้าน บ้านไอ้บินน่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบสามแล้ว
เจ็ดสิบสามโอ้แข็งแรงครับโอ้ดีครับสวัสดีนะครับพี่สวัสดีครับเนี่ยคนเจ็ดสิบสามก็เดินเมื่อวาน
ครับ น้องไปไหนไม่เห็นมา
ฮะ ไม่มีเดี๋ยว เมื่อวานก็เจอคุณป้าที่ทำคลอดผมเนาะอายุเก้าสิบสี่ เก้าเก้าสิบสองเมื่อเช้าคุยกับแม่แม่บอกใช่เปล่า ใช่แม่บอกใช่ครับอืมก็ดีเรียบร้อยโอเค ไปละงั้นเดี๋ยวผมคงวิ่งไม่ไหวนะวิ่งวิ่งแล้วไลฟ์ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเอ่อแฟนคลับอ้วกแตกเพราะว่าจะเวียนหัวนะก็ อ่านี่ดูสวนพระรามแปดนะ สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับเอ้ยลืมเพลงร้องเพลงประจำตัว ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรงอาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวังฉันยังคงไหวตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป ห้าวันครับวันหยุดนะฮะพักผ่อนเติมพลังกัน สู้ชีวิตต่อนะครับเพื่อคนที่เรารักเพื่อสิ่งที่เราหวังนะครับทำบุญได้ทำบุญนะครับ แล้วเดี๋ยว เห็นสายๆน่าจะมีบรรยากาศทำบุญมาให้ดูนะถ้าแอดเรามา โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับคิดถึงทุกคนเออยังไม่ได้เห็นรูปผมเลยนะ ลืมให้ดูตัวเองตัวเอง เย้ บรรยากาศดีครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับโอ้ ฝากถ่ายให้พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดดูด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกรุงเทพนะเออห้าวันเนี่ยยังมีโอกาส แวะเข้ามาเลยมีหนังกลางแปลงมีดนตรีในสวนน่าเชิญเลยครับพี่น้องชาวต่างจังหวัดถ้าว่างมาจับจ่ายใช้สอยในกรุงเทพมาช่วยชาวกรุงเทพหน่อยกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะชาวกรุงเทพคงออกไปต่างจังหวัดเยอะผมว่าสวนทางกันเนาะ ก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเบื่อๆก็มาเจอกันครับลองดูโปรแกรมหนังนะ หนังกลางแปลงดนตรีในสวนนะมาแลกเปลี่ยนประชากรกันชั่วคราวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับคนกรุงเทพคงออกต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดก็มาเที่ยวกรุงเทพนะเป็นโอกาสดีผมว่าโรงแรมอะไรก็ยังพอมีราคาไม่แพงนะครับรถไม่ติดทางด่วนฟรีเข้ามา เที่ยวกรุงเทพกันและอาจจะได้เจอกันอาจจะได้ปะกันตามระหว่างทางเนาะเพราะว่าถ้าเกิดมาเช้าวิ่งก็คงได้เจอกันแหละเพราะผมคงวิ่งทุกวันแหละห้าวันแถวนี้ อ่ามีอ่าพี่เขาวิ่งกลับมาแล้วรวดเร็วมากอ่าน่ารักเจออ้าวแล้วแฟนไปไหนเนี่ย โอเควิ่งกลับมาคนเดียวเดี๋ยวเอาเดินไปนู่นแล้วโอเคครับ อ่าทุกคนคิดถึงนะครับ เสื้อเขียวเนี่ยนะออกกำลังกายสุขภาพดีไม่มีขายครับทำเอง คิดถึงทุกคนนะไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวสายๆน่าจะมีข้อมูลให้อีกทีหนึ่งนะ เช้าแล้วครับแต่ส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ เออเขาบอกไม่ให้ร้องเพลงนะเขาบอกให้พูดเอออ่ะไม่ร้องพูดดีกว่า โอเคครับคิดถึงทุกคนนะไปแล้วนะครับ ตื่นแล้วก็มีว่างออกกำลังกายทำบุญกันนะสวัสดีครับ